นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีปลงผมนาคบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน สามสิบ มีนาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ศูนย์วิปัสสนาอัคคธรรมสถาน วัดเขาวังพระอารามหลวง นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปลงผมนาคบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน พร้อมด้วยรองประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอเมือง โดยมีพระครูอนุกูลวิมลกิจ เจ้าอาวาสวัดเขาวังพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เนื่องด้วยวัดเขาวังพระอารามหลวงได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินี ภาคฤดูร้อนรุ่นที่ สิบเอ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ร่วมบรรพชาสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน
แล้วก็เวียนรอบศาลานี้ด้วยกัน